นายพันดิษฐ์ ชนะชัย เกิดเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เป็นบุตรของคุณพ่อหลั่งคุณแม่กิมเหรียญชนะชัย ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ณ โรงเรียนบ้านกรวด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า จบชั้นประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา ณ โรงเรียนบ้านกรวดวิทยาคาร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จบประกาศนียบัตรวิชาชีพการศึกษาชั้นสูง เอกเกษตร ณ วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จบวิทยาศาสตร์บัณฑิต เอกศึกษาศาสตร์เกษตรกรรม ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ จบครุศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชีวิตครอบครัว สมรสกับ นางนิตยาชนะชัย มีบุตรธิดาสามคน หนึ่ง นายภูมิไทยชนะชัย จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ สอง นางสาวศิรดาชนะชัย ศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ คณะครุศาสตร์ สาขาการสอนภาษาอังกฤษ สาม นางสาวอภิสราชนะชัย ศึกษาอยู่โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ประวัติการรับราชการ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตำแหน่งครูสอง ระดับสอง ณ โรงเรียนบ้านตาอี อำเภอบ้านกรวด หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตำแหน่งอาจารย์สอง ณ โรงเรียนบ้านยาง อำเภอบ้านกรวด หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตำแหน่งครูสอง ณ โรงเรียนบ้านเขาดินใต้ ถึงปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ สี่สิบเก้า ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ เป็นครูสอนกลุ่มสาระการงานและพื้นฐานอาชีพดีเด่น ระดับอำเภอในวันประถมศึกษาแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยส สามสิบสอง ผู้ฝึกสอนจัดสวนถาดเหรียญทองระดับภาค สอง ปีซ้อน เป็นผู้ออกแบบและวางแผนการสร้างกำแพงและเสาธงโรงเรียนบ้านเขาดินใต้ วันวานที่พากเพียรสู่วันเกษียณเต็มความภาคภูมิ แต่ต่อนนี้ไปชีวิตสุขสบาย มีเงินมีทองใช้ เคยทำงานหนัก วันนี้หยุดพักมีสุขสดใส ด้วยรักและผูกพันน้อมใจคารวะ ลาก่อนแล้วอย่าลืมกันขอให้สุขสันต์หลังวันเกษียณ ห่วงหาอาทรใจยังอาวรณ์ อำลาไปก่อนขอให้โชคดี แม้ท่านจะเกษียณไป ยังคงอยู่ในใจพวกเราเสมอ ด้วยรักและห่วงใย
ไม่ลืมนิรันดร์
นายจิรวิทย์ พอกวิษณุสันต์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เป็นบุตรของนายเอียนนางเคนพอกประโคน ชีวิตครอบครัว สมรสกับนางลำดวนพอกวิษณุสันต์ มีบุตรธิดาสามคน หนึ่ง นางสาวกาญจนาพอกประโคน ประกอบอาชีพอิสระ สอง นายพรชัยพอกประโคน ประกอบอาชีพรับราชการครู สาม นางสาวมาริสาพอกประโคน ประกอบอาชีพอิสระ เริ่มปฏิบัติงานในตำแหน่งนักการภารโรงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ณ โรงเรียนบ้านหนองไม้งามหนึ่ง และย้ายมาโรงเรียนบ้านเขาดินใต้ เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งช่างปูนสาม ช่วงเวลาที่ปฏิบัติงานมีปณิธานแน่วแน่ในความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ปฏิบัติงานด้วยความสุข วางตัวเป็นกลาง มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้ที่อยู่รอบข้าง เป็นที่รักของทุกคน กันยาเยือนมาบรรจบครบ หกสิบ ปี พักกายพักใจ สมความภาคเพียรมาทั้งชีวิต เต็มความภาคภูมิ ร้อยรักร้อยใจสู่วันเกษียณ
จำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา